สวัสดีครับ leo_prp นะครับ
สวัสดีครั บ Tai_tnp ครับ
ผมวันนี้เราสองคนมาทำอะไรเอ่ย
เรา
มาทำอะไรครับ
มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันครับ
เฮ้ย
เฮ้ย จะทำอะไร
ใช่ เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา หลายชั่วโมงแล้วนะ
อ่า
<laughs>
คือวันนี้เราก็มาถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปครับ
ถ้า
ก็ ถ่ายรูปอะไรอ่ะ
ก็
อยากรู้เหมือนกัน
รูปคู่เราสองคนไง
อืม
ก็
จะเอาไปทำอะไรนะ
เรามีแฟนมีตครับต้องบอกงี้ก่อนว่าเดี๋ยวเราจะมีแฟนมีต
ใช่ เดี๋ยวเราจะมีแฟนมีตครับ
ใช่แต่ว่า
ใช่แล้วก็ คนที่ซื้อบัตรของพวกเรานะครับ ก็จะได้รูปของพวกเราเนี่ยแหละ แต่ละคนก็จะได้หนึ่งรูปเป็น digital photo นะครับ
ใช
เป็นภาพ
่
unseen เลยก็คือแบบแต่ละคนก็คือจะได้ไม่ซ้ำกันเลยนะครับใช่หนึ่งคนต่อหนึ่งรูป
ไม่ซ้ำกันครับ ใช
แล้วแบบมันพิเศษตรงที่ว่าไม่มีใครได้ซ้ำกันเลยนี่แหละฮะ
่ ใช่
ก็แบบอยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนจะได้รูปอะไร เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจถ่ายกันมากๆ
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็ซ้อมไปเยอะแล้วนะ
ซ้อมมาเยอะแล้ว
<laughs>
ใช่ร้องเพลงเนาะตอนนี้เราซ้อมร้องเพลงอยู่แล้วเดี๋ยว
ใช่ครับ ใช่
เราจะมีเต้นด้วย
ใช่เรามีเต้นนิดนึงฮะ
ใช่มีซ้อมเต้นโอ้โหตารางไว้เนี่ยแบบอื้อหือ
ตารางแน่นเอียดรับรองว่ามันต้องปัง
ใช่
ปัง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 แน่นอน
มันต้องออกมาดีมากๆแน่ๆเลยครับผม
<laughs> อ่าใช่ครับบางคนก็มาเป็นเต่างอย
ใช่ได้ ใช่ไหมเอวลั่นปัดอย่างงี้
ก็ <laughs>
จีหอยโอ้โหมากันหมดเลยก็
มีไหมมีไหม
อืม
บอกไม่ได
บอกไม่ได้แล้วกั้นคล้ายๆแล้วกัน
อ่า
คล้ายๆคล้ายๆแล้วกันแต่ก็ มีคนถูกนะมีคนถูกนะใช่มีคนถูกแอบอ่านดูแล้วมีคนถูกเหมือนกันก็
อ๋อมีคนถูก อืม
เตรียมติดตามชมเลยครับผม
ใช่ เซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่ไหม
ใช่
เรามีเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ยจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่า
อ่าใช่ครับก็สำหรับตัวโอจะมีเพลง
อือหือ
ซิงเกิลใหม่ของโอออกมาครับก็เดี๋ยวจะเอาไปให้ฟังใน วันงานมีตเลย
เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะมีตั้งหลายเพลง
นี่ <laughs> ไม่บอกไม่บอกเก็บไว้เก็บไว้
<laughs> ไม่บอกไม่บอก ไว้เก็บไว้
แล้ว
แล้วก็มีอะไรอีกครับ
แล้วก็เพลงคู่เราไง
อ่าเพลงคู่
ใช่
เราปล่อยงานนี้เหรอ จริงเหรอเราไม่เก็บไว้เหรอ
เฮ้ยก็
ปล่อยเลยเหรอ
ปล่อยเลย
อ่าได้ปล่อยเลยก็ได้ครับ ก็งานมีตก็
<laughs>
มีเพลงคู่ของพวกเรานะฮะ ก็เตรียมตัวเลยครับผม
เต้นออกมาด้วย
โอ้ ก็อย่างที่ทุกคนเห็น พวกเราเต้นครับ โปรอยู่แล้ว
โอ้ย
ยังกับจัสตินบีเบอร์
โอ้โห
โอ้โห
เห็นคลิปตัวเองเต้นแล้ว เขินเลยฮะ
ก็ มีแฟนคลับแซวมาเยอะเหมือนกันครับว่า
อื้อหือ
เหมือนเป็ด
เหมือนเป็ดเหมือนเป็ด
ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
โอ้โหเอาจริงเหรอ
เอ้ยเอ้ยเลย
อุ้ย
<laughs>
อย่าเลยฮะเก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อ๋อเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนงั้นเก็บไว้ก่อน
รอเก่งกว่านี้ก่อนรอเก่งกว่านี้ก่อน
รอ <laughs> รอไปดูในงานแฟนมีตครับ
อ่ามันอาจจะเป็นท่าเป็ดก็ได้ที่มันเหมือนเป็ดอ่ะอาจจะเป็นท่าเป็ดเพลงแบบ
อ่า
เป็ดอะไรก็ได้ไม่รู้เหมือนกันก็
อ่า
แต่พวกเราก็ ตั้งใจซ้อมครับผม
ใช่ครับ
มีเต้นแน่นอนมีร้องแน่นอนครับ
work hard มาก
อืม
ๆอืม เอาพี่ตายก่อน
<laughs> ปาดเหงื่อเลยฮะ เต้นอยากขอบอกเลยว่าเรื่องเต้นเนี่ยคือแบบไต๋ไม่ถนัดที่สุดแล้วครับผม ก็แต่ว่าก็ดีที่ทำให้เราได้เรียนรู้เพิ่มทำให้เราได้เริ่มแบบ
อืม
เริ่มเต้นจริงจังว่าเป็นยังไงก็รู้สึกสนุกดีครับผมแต่ก็แอบยากนิดนึง
อืม
ครับ เป็นไงบ้าง
ใช่ครับ เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยโปรเท่าไหร่ใช่ไหมอันนี้คือมันไม่น่าเป็นเลยครับ
<laughs> จริงเหรอ
<laughs> จากที่ในคลิปก็น่าจะเห็นกันแล้วแต่ว่า
อืม
ของนี้มันต้องฝึก
ใช่มีอีกอะไรตั้งเยอะ
ใช่เดี๋ยวฝึก ใช่
ก็
เดี๋ยวทุกคนจะได้ไปดู step ของเลโอนะครับ
ใช่
นี่ ว่าแบบ
เป็นยังไงเอ้ย
จะเต้น ยังไงยังไงยังไง
แอบโชว์นิดนึงแอบโชว์นิดนึง
เขินนะเนี่ย ต้องรอหลายเดือนนะฮะต้องไปปั๊มกล้ามก่อน
อ๋อ อยากโชว์เหมือนกันแต่ไม่มี ตอนนี้ไม่มีเหมือนกัน แต่ก็
ก็ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ครับเราก็เป็นห่วงแฟนคลับทุกคนแล้วก็เป็นห่วงกันและกันด้วยว่า
ใช่ไหม ใช่
อย่าติดนะ
อืม
นี่อะไรประมาณนี้
ก็จริงๆก็ไม่ได้อยากให้แบบมีใครติดโรคนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็เลยเลื่อนครับผมเป็นเลื่อนเป็นประมาณเดือนมีนาครับผมก็
มีนา
ใช่ก็สามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ทาง IG แล้วก็ Twitter Models Talk นะครับ
ครับหรือว่าเป็น IG ของพวกเรา
ใช่พวกเราก็จะพยายามบอกตลอดว่าแบบ
ใช่ครับพยายามแจ้ง
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเลื่อนถึงวันไหนเป็นวันไหนบ้าง confirm หรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ IGOLEO_PEERAPUN นะครับ
ครับ IG ไต่ TAITNP ครับ
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับงานมีตของพวกเราครั้งแรก
ใช่ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกนะครับ
บอกได้เลยว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนแน่นอนเลยเซอร์ไพรส์
เยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมด
อือหือ
อืม
อยากจะพูดมากเลยเนี่ย
อืมอืม
แต่เขาสั่งห้ามมาแต่ว่าแบบ
อืม
พูดไปเลยว้าวมากๆครับผม
ใช่ครับ
ใช่